สวัสดีทุกๆท่านที่รอฟังเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่นะคะ เรามาต่อกันค่ะ ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด คาตาตาพูดต่อไปว่าเซียนปัตตภีนั้นถูกแบ่งออกเป็นวัฏจักร วัฏจักรแรกที่อยู่ห่างจากวัฏจักรที่หกมาก ราวกับระดับเซียนถึงระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขั้นสูงสุด ไม่มีโอกาสชนะสำหรับระดับเซียน และแม้ว่าน้องชายและข้าจะร่วมมือกันเราทั้งคู่ต่างก็อยู่ในระดับวัฏจักรที่สองเท่านั้น หากเรานั้นจะร่วมมือกัน เราจะสามารถต่อสู้กับระดับวัฏจักรที่สามได้ แต่จะต่อต้านระดับวัฏจักรที่สี่นั้นไม่มีโอกาสเลย อย่าลืมว่าฝ่ายตรงข้ามของเรายังเป็นสัตว์อสูร เมื่อได้ยินคำอธิบายของคาตาตา เจียนเฉินนั้นก็อดไม่ได้ที่จะกังวลเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าความแตกต่างระหว่างแต่ละวัฏจักรของเซียนปัตตภีนั้นกว้างเพียงใด วัฏจักรแรกกับวัฏจักรที่หกของเซียนปัตตภีเป็นเหมือนดั่งระดับเซียนกับระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขั้นสูงสุด ในตอนนี้เจียนเฉินอดไม่ได้ที่จะกังวล เพราะเขานั้นคิดถึงโอกาสที่จะรอดของเมืองเวกจากคลื่นสัตว์อสูรในตอนนี้ แม้ว่าเมืองเวกไม่ใช่บ้านของเขาแล้วก็ไม่มีความรู้สึกใดๆกับมันแต่เจี้ยนเฉินนั้นก็ไม่ต้องการเห็นประชากรทั้งหมดของเมืองที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการบุกรุกของสัตว์อสูร ประตูเมืองเวกได้ปิดตัวไปนานแล้ว และพ่อค้าที่ยังอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่บนถนนได้รับแจ้งเรื่องคลื่นสัตว์อสูรนานมาแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงใช้เส้นทางอ้อมเมืองเวกก่อนที่จะพักในเมืองใกล้เคียงและรอให้คลื่นสัตว์อสูรผ่านไปก่อนที่จะออกเดินทางต่อไป ไกลออกไป ฝูงสัตว์อสูรที่หนาแน่นยังคงเดินทางอย่างช้าๆ มาตามเส้นทางที่มุ่งมาสู่เมืองเวก นอกจากฝีเท้าหนักๆของมันแล้ว ไม่มีใครได้ยินเสียงคำราม และจากลักษณะของมันดูเหมือนว่าสัตว์อสูรเหล่านี้เป็นเพียงทหารที่กำลังฝึกซ้อม โฮก ทันใดนั้นเสียงคำรามอันดังกึกก้องของสัตว์อสูรก็ดังกังวานมาจากส่วนลึกของเทือกเขาสัตว์อสูรเสียงคำรามดังมาก แม้แต่ก้อนหินที่อยู่ด้านบนของประตูเมืองก็เริ่มสั่นเนื่องจากเสียงคำราม เสียงคำรามอย่างฉับพลันนี้ทำให้สัตว์อสูรจำนวนนับหมื่นพลันเผยให้เห็นแววตาอันหวาดกลัวของพวกมัน ทันใดนั้นสัตว์อสูรก็หยุดลงทันทีที่พวกมันนั้นยืนห่างจากกำแพงเมืองไปห้ากิโลเมตร เมื่อมองดูฝูงสัตว์อสูรหยุดอยู่ตรงหน้าเกือบถึงกำแพงเมืองคาตาตาได้ระบายลมหายใจออกมาสัตว์อสูรระดับห้าที่ซ่อนอยู่นี้ฉลาดมากมันต่อสู้กับมนุษย์มาหลายครั้งและรู้ว่าปืนใหญ่ผนึกแกนอสูรของเราทำงานอย่างไรในระยะนี้สัตว์อสูรอยู่นอกระยะของปืนใหญ่ผึกแกนอสูรของเราคาตาตามองคาตาเฟยน้องชายที่นิ่งเงียบของเขาทันทีคาตาเฟยคู่ต่อสู้ของเราแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดถึงตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วสำหรับเมืองจักรพรรดิที่จะส่งกำลังเสริมมาอีกดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วที่จะปกป้องเมืองที่อยู่ข้างหลังเรา คาตาเฟยพยักหน้าโดยที่สีหน้าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดวงตาของเขานั้นพุ่งตรงไปข้างหน้าเล่ากับว่าเขานั้นกำลังพยายามค้นหาสัตว์อสูรระดับห้านับตั้งแต่ในสวนเขานั้นเพิ่งพูดเพียงวลีเดียวโยนเกราะป้องกันกำแพงลงทันใดนั้นโดยคำสั่งของหยุนหลี่แผ่นเหล็กขนาดใหญ่นั้นก็พันหล่นลงมาจากกำแพงเมืองแล้วก็ปกคลุมทั่วทั้งเมืองจากที่ไกลๆดูเหมือนว่าเมืองเวกได้รับการห่อหุ้มด้วยแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กนี้มีความหนาหนึ่งเมตรแล้วก็เชื่อมต่อกันด้วยโซ่เหล็กด้วยแผ่นเหล็กแต่ละแผ่นมีความหนามากมันจะสามารถป้องกันสัตว์อสูรระดับสามได้โดยไม่มีปัญหาเมื่อเห็นว่ามีแผ่นเหล็กหล่นลงมาจากผนังเจี้ยนเชิญนั้นก็อดไม่ได้ที่จะทอดถอนหายใจด้วยความชื่นชมด้วยแผ่นเหล็กที่อยู่ตรงหน้าเขาการป้องกันจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษและสามารถทนทานต่อกองกำลังจำนวนมากได้บางส่วนนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าการป้องกันของเมืองเวกสามารถกล่าวได้ว่าเทียบเท่ากับเมืองชั้นหนึ่งเริ่มต้นการยิงปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางหยุนหลี่ตะโกนออกคำสั่งหลังจากที่เขาสั่งคาตาตาก็มีรอยประหลาดใจบนใบหน้าของเขาข้าไม่คิดว่าเมืองเวกจะมีปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางฮ่าฮ่าพวกเขาสมควรที่จะอยู่ใกล้กับเทือกเขาสัตว์อสูรจริงๆร่ำรวยอะไรเช่นนี้ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางนั้นสามารถยิงได้ไกลถึงสิบกิโลเมตรเนี่ยเป็นสองเท่าของปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับต้นและสามารถโจมตีสัตว์อสูรเหล่านั้นได้อย่างแน่นอนทหารเริ่มวิ่งที่นี่แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของหยุนหลี่ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรสร้างขึ้นเพื่อให้พวกเขาใช้พลังงานจากแกนอสูรและหลังจากนั้นก็จะยิงพลังงานชนิดพิเศษออกมา ในทวีปเทียนหยวนนั้นมีปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรอยู่สามระดับก็คือระดับต้นระดับกลางและระดับสูงปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับต้นใช้แกนสัตว์อสูรระดับหนึ่งและสองเป็นแหล่งพลังงานแต่พลังงานที่ออกมาก็ไม่เหมือนกันเสมอไปปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางใช้แกนสัตว์อสูรระดับสามและสี่แต่ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับสูงจำเป็นต้องใช้แกนสัตว์ประหลาดระดับห้าเป็นอย่างน้อยเพื่อเป็นแหล่งพลังงาน ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับต้นมีระยะยิง สาม กิโลเมตร ในขณะที่ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางมีระยะยิง แปด กิโลเมตร ในทางกลับกันปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับสูงสามารถยิงได้ไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร นี่เป็นอาวุธโจมตีและป้องกันที่ดีที่สุด ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรได้รับการยอมรับจากทุกอาณาจักรและทุกเมืองในทวีปเทียนหยวนด้วย ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับต้น ซึ่งเป็นระดับสากลอย่างแท้จริง แต่ละเมืองใหญ่ๆทุกแห่งต่างก็มีพร้อมไว้ใช้งาน แล้วก็หวังว่าจะได้มีปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับสูง แต่ละป้อมปราการที่แข็งแกร่งของจักรวรรดินั้น มีปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับสูง เพียงไม่กี่กระบอกเท่านั้น แต่หากต้องการใช้แกนสัตว์อสูรระดับห้า พวกเขาก็สามารถใช้ยิงได้ในครั้งเดียว ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะใช้มันในสถานการณ์หายนะ หรือเป็นทางเลือกสุดท้ายของพวกเขา แต่ไม่มีผู้บุกรุกใดกล้าที่จะทดลองเอาชีวิตรอดจากกระสุนที่พุ่งเข้าใส่ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เมื่อมีการยิงปืนใหญ่ผลึกแกนอสูร แต่ละนัดมันก็เท่ากับการยิงเงินออกไป หลังจากที่ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางถูกจุด พลังงานจำนวนมหาศาลก็เริ่มกระทบกันภายในปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่ามันนั้นกำลังจะระเบิด สำหรับผู้ที่มีความกล้าหาญเพียงเล็กน้อย พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ ในความเป็นจริง มีหลายกรณีที่ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรไม่สามารถจัดการกับพลังงานจำนวนมหาศาลที่อยู่ข้างในได้ เมื่อมันเกิดขึ้น พลังงานที่ระเบิดจากภายในทำให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อทุกคนรอบข้าง อย่างไรก็ตามนี่เป็นความเสี่ยงที่ทุกอาณาจักรนั้นยินดีที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อโอกาสที่ดีกว่าในการได้รับชัยชนะ ในไม่กี่วินาทีต่อมา ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางก็เติมพลังเสร็จ และในที่สุดก็มีคำสั่งจากยุนหลี่ ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรสี่กระบอก ติดตั้งที่ด้านบนของกำแพงถูกยิงออกไปทันที ตูม ด้วยเสียงการระเบิดจนหูอื้อทำให้ระเบิดพลังงานมหาศาลยิงออกมาจากปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลาง ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อไปยังฝูงสัตว์อสูรที่อยู่ห่างออกไป ห้า กิโลเมตร บูม หลังจากการระเบิดที่ดังกึกก้องฝุ่นละอองก้อนโตลอยเต็มไปทั่วอากาศ เมื่อพลังระเบิดทำลายทุกอย่างภายในรัศมี สามสิบ เมตร ชิ้นส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยของสัตว์อสูรปลิวว่อนไปในอากาศทุกทิศทาง พลังของปืนใหญ่ระดับกลางนั้นยอดเยี่ยมมาก และสามารถทำลายสัตว์อสูรระดับสามได้อย่างง่ายดาย แม้สัตว์อสูรระดับสี่จะไม่โดนระเบิดจัดการได้อย่างง่ายดายแต่หากถูกโจมตีโดยตรงแล้วก็พวกมันก็จะถูกเผาในทันทีและสัตว์อสูรระดับห้าก็จะได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยที่สุดในระดับหนึ่งปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางสี่กระบอกได้ฆ่าสัตว์อสูรระดับสามอย่างน้อยสามสิบตัวเป็นการเริ่มต้นที่ดีราวกับว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้สัตว์อสูรนั้นก็กระสับกระส่ายทันทีแล้วก็กระแทกกำปั้นแล้วก็เท้าของพวกมันอยู่ที่พวกมันนั้นยืนอยู่ในขณะที่คำรามอย่างโกรธเคืองเติมพลังปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางอีกแล้วก็ยิงตรงไปที่สัตว์อสูรที่ระดับสูงขึ้นหยุนหลี่นั้นตะโกนเสียงดังเล่ากับฟ้าร้องไปที่ทหารที่อยู่ใกล้ปืนใหญ่ขอรับ ในเวลาเดียวกันเสียงคำรามที่แผดเสียงสั่นสะเทือนจนถึงสวรรค์ก็ดังมาจากเทือกเขาสัตว์อสูรเสียงคำรามนี้ดังกว่าเมื่อก่อนแล้วก็ทอดยาวราวยี่สิบกิโลเมตรแม้แต่หูของเจียนเฉินนั้นก็เริ่มสั่นขึ้นในภายหลังหลังจากเสียงคำรามนี้มันก็คือสัตว์อสูรได้รับคำสั่งโดยเสียงคำรามที่ระเบิดออกมาพวกมันทุกตัวนั้นก็เริ่มพุ่งเข้าหากำแพงเมืองอย่างไม่คิดชีวิตสัตว์อสูรหลายพันตัวพุ่งไปที่กำแพงโดยไม่คิดชีวิตทำให้คนที่อยู่ด้านบนของกำแพงก็หน้าซีดไปคู่หนึ่งแม้แต่คนที่อยู่บนกำแพงก็รู้สึกว่าแรงสั่นมันเพิ่มขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อยทีละน้อยเตรียมหน้าไม้ยุนลี่ออกคำสั่งอีกทันใดนั้นนะคะมีช่องที่กว้างหนึ่งฟุตเปิดขึ้นภายในกำแพงและจากการประเมินน่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยช่องจากนั้นทีละช่องชายที่ดูแข็งแรงก็เริ่มเตรียมหน้าไม้ที่ยื่นออกมาจากช่องป้ายของลูกศรดูเหมือนว่าพวกมันนั้นทำด้วยเหล็กแม้กระทั่งก้านคล้ายก็คล้ายกับโลหะที่มีความพิเศษลูกศรเหล่านี้แต่ละอันมีความยาวสองเมตรและด้วยเหตุนี้พวกมันจึงจำเป็นต้องมีหน้าไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ใหญ่โตในการยิงอาวุธเหล่านี้อาวุธเหล่านี้สามารถจะเจาะทะลุร่างของสัตว์อสูรระดับสามได้แม้แต่ขั้นสูงก็จะได้รับอันตรายเป็นอย่างมากเมื่อสัตว์อสูรหลายพันตัวอยู่ห่างออกไปสามกิโลเมตรหยุนหลี่นั้นก็ออกคำสั่งว่ายิงปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรให้พวกมันได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดปังปังปังด้วยการระเบิดที่ดังขึ้นเล็กน้อยปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับต้นสิบกระบอกยิงตรงไปยังสัตว์อสูรด้วยพลังยิงจำนวนมากการระเบิดพลังงานได้ทำลายฝูงสัตว์อสูรขนาดใหญ่ที่พุ่งเข้ามาจนสิ้นซากหลังจากช่วงเวลาสั้นๆปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับต้นก็พร้อมที่จะยิงอีกครั้งและอีกครั้งด้วยพลังจำนวนมากได้ระเบิดออกไปยังฝูงสัตว์อสูรแรงระเบิดส่งไปยังพวกมันมีเพียงไม่กี่ตัวที่ปลิวออกไปในขณะที่เศษชิ้นส่วนของสัตว์อสูรบางตัวสามารถมองเห็นได้ลอยหมุนผ่านไปในอากาศปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรยิงไปอีกสองสามรอบก่อนที่สัตว์อสูรจะอยู่ห่างออกไปเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้น ยิงหน้าไม้ ยุนหลี่นั้นร้องออกมา ตอนที่ สองร้อยสี่สิบสอง ยิงหน้าไม้ ด้วยคำสั่งของหยุนหลี่คนที่ประจำการอยู่ภายในกำแพง ก็เริ่มทำการยิงหน้าไม้อย่างรวดเร็วปานสายฟ้า ลูกศรนั้นก็บินผ่านอากาศ พร้อมกับเสียงหวีดวิวที่ทำให้ผู้ชมนั้นรู้สึกหวาดกลัว ชึกชึกชึก ด้วยพลังของการเจาะทะลุอันมหาศาลของลูกศรทำให้สัตว์อสูรระดับหนึ่งหลายตัวถูกลูกศรนั้นพุ่งทะลุผ่านไปทันที แม้ว่าลูกศรนั้นจะพุ่งทะลุตัวสัตว์อสูร พวกมันก็ไม่ได้ชะลอความเร็วลงแม้แต่น้อย ลูกศรนั้นก็ยังคงบินผ่านสัตว์อสูรระดับสามหรือสี่อีกครั้ง ในที่สุดก่อนที่จะสูญเสียแรงปะทะของพวกมันแล้ว ฝังตัวอยู่ในสัตว์อสูรตัวสุดท้าย ด้วยการกระหน่ำยิงด้วยหน้าไม้กว่า สองร้อย อัน ซึ่งลงเอยด้วยการเอาชีวิตของสัตว์อสูรระดับหนึ่งมากกว่า ห้าร้อย ตัว หลังจากนั้นการกระหน่ำยิงชุดที่สองก็จู่โจมสัตว์อสูรทันที และในอากาศก็เต็มไปด้วยเสียงร้องอันเจ็บปวด แล้วก็เสียงยิงหน้าไม้ จากด้านบนหัว ปืนใหญ่นั้นยังคงยิงสัตว์อสูรจำนวนมากที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นไม่ได้ขัดขวางสัตว์อสูรที่มีความฉลาดน้อยแต่อย่างใดกลิ่นคาวเลือดทั้งหมดในอากาศได้ปลุกสัญชาตญาณดิบที่กระหายเลือดของพวกมัน ขณะที่พวกมันนั้นยังคงคำรามอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เพิ่มความเร็วในการเดินทางไปที่กำแพง ทั้งๆที่มีการกระหน่ำยิงตรงมาอย่างพวกมัน บูม ตอนนี้สัตว์อสูรได้เข้ามาใกล้กำแพง จนบางส่วนของพวกมันกระแทกเข้ากับเกาะแผ่นเหล็กที่ติดตั้งอยู่บนกำแพงหลังจากกระแทกแต่ละครั้ง แผ่นเหล็กก็เริ่มสั่นสะเทือน ในขณะที่เกราะป้องกันโลหะบางส่วนก็เริ่มมีรอยบุบเล็กน้อย สัตว์อสูรที่เปราะบางสองสามตัวก็เริ่มใช้กรงเล็บของพวกมัน โดยหวังว่าจะสร้างความเสียหายให้กับแผ่นเหล็ก ในขณะที่บางตัวก็หันไปกัดกำแพง บางตัวถึงกับใช้ประโยชน์จากรอยแตกบนแผ่นเหล็กเพื่อปีนขึ้นไปเมื่อเห็นสัตว์อสูรขนาดใหญ่ตาของหยุนหลี่ก็เปล่งประกายอย่างอันตราย ขณะที่เขาตะโกนขึ้นว่าราดน้ำมันร้อน ทั้งน้ำมันหลอนลวกๆเลยนะคะ ก็ถูกเทลงมาจากกำแพง แล้วก็สาดลงบนสัตว์อสูรด้านล่าง ทันใดนั้นขนของสัตว์อสูรที่โดนน้ำมันกระเด็นใส่ก่อน ที่สัตว์อสูรที่ติดไฟจะกลายเป็นกองเพลิงทันที สัตว์อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดในขณะที่ร่างกายของพวกมันนั้นจมอยู่ในน้ำมันร้อนๆ เมื่อขนของพวกมันนั้นถูกไฟไหม้ ไฟและน้ำมันก็เริ่มสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของพวกมันอย่างมหาศาล มีน้ำมันร้อนๆมากมายที่มาจากเตาต่างๆที่สร้างขึ้นมาใหม่ เมื่อสายธารของน้ำมันร้อนตกลงมาตามกำแพง พื้นดินด้านล่างทั้งหมดกลายเป็นทะเลเพลิงทันที สัตว์อสูรคำรามด้วยความเจ็บปวด หลังจากนั้นก็มีกลิ่นเหม็นไหม้ลอยขึ้นมาเข้าจมูกของทุกคน เมืองเวกไม่มีคูเมือง ดังนั้นสัตว์อสูรจึงไม่มีโอกาสพบแหล่งน้ำเพื่อดับไฟแล้วก็น้ำมัน มีสัตว์อสูรมากมายที่อยู่ใกล้ และขนของมันนั้นติดไฟได้ง่ายมาก ก็ลุกลามออกไปอย่างรวดเร็ว ด้านล่างของกำแพงสัตว์อสูรนั้นอยู่ในความสับสนวุ่นวาย แม้ว่าพวกมันนั้นจะขาดสติปัญญา แม้แต่สัตว์อสูรที่โง่เง่าก็สามารถบอกได้ว่าพวกมันกำลังอยู่ในไฟ และจะตายหากพวกมันนั้นอยู่ที่นั่น ดังนั้นสัตว์อสูรจึงกระจัดกระจายไปเพื่อหลีกเลี่ยงรัศมีการสาดของน้ำมัน อย่างไรก็ตามนะคะ น้ำมันนั้นยังคงเหมือนฝนที่ตกลงมาจากกำแพง ถึงแม้น้ำมันนั้นจะมีความต่อเนื่อง แต่ฝูงสัตว์อสูรก็เข้ามาอย่างไม่สิ้นสุด แม้ว่าในที่สุดแล้วมันก็จะวิ่งหนีออกไป ในช่วงสองเคอของการต่อสู้ น้ำมันก็หมด แต่ก็ได้ทำความเสียหายให้เกิดขึ้น น้ำมันได้ทำลายสัตว์อสูรมากมายและเผาผลาญพวกมันจนตาย ตอนนี้ไม่มีการคุกคามของน้ำมันอีกต่อไปแล้ว สัตว์อสูรที่ยังมีชีวิตอยู่ก็รีบดับไฟที่เหลือแล้วก็พุ่งไปที่กำแพงอีกครั้งหนึ่ง สัตว์อสูรที่มีความคล่องแคล่วก็เริ่มปีนขึ้นไปบนกำแพงอีกครั้ง พร้อมกับงูพิษจำนวนมาก บรรดาสัตว์อสูรที่วิ่งขึ้นไปบนกำแพงก็ถูกฟันด้วยอาวุธเซียนทั้งหลายทันที ส่งร่างที่ถูกแบ่งออกเป็นสองซีก ซึ่งล่วงกลับลงไปที่พื้นดิน ในขณะเดียวกันทหารก็รีบวิ่งไปที่หยุนหลี่และกล่าวว่า รายงานท่านเจ้าเมือง หน้าไม้นั้นถูกยิงไปหมดแล้ว ไม่เหลือลูกศรแม้แต่ดอกเดียวครับ เมื่อมองไปที่ฉากด้านล่างหยุนหลี่ก็พยักหน้าเล็กน้อยก่อนที่จะร้องว่า เปิดประตูโจมตี อาวุธที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของเมืองเวกที่ใช้ต่อสู้กับคลื่นของสัตว์อสูรก็คือปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรน้ำมันและก็หน้าไม้ ปืนใหญ่นั้นใช้สำหรับการต่อสู้ระยะไกลและถูกใช้เพื่อกำหนดเป้าหมายรวมถึงการฆ่าสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อสัตว์อสูรเข้ามาใกล้ จากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนมาใช้น้ำมันและก็หน้าไม้ หลังจากผ่านไประยะหนึ่งแล้ว ทั้งน้ำมันแล้วก็ลูกศรหน้าไม้ก็หมดไป ในขณะที่สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือการโจมตี ประตูเมืองดังกล่าวเปิดขึ้นอย่างช้าๆ สัตว์อสูรจึงเปลี่ยนทิศทางเพื่อจะพุ่งเข้าใส่ช่องว่างระหว่างประตูที่เปิดอยู่ อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่พวกมันก้าวเข้ามาก็ถูกพวกทหารรับจ้างต่างๆ ที่อยู่ในนั้นน่ะตรึงเอาไว้ พี่น้องบุกทำงานให้หนักเพื่อรวบรวมหูเหล่านั้นบุกเหรียญม่วงอันเย้ายวนจะมาอยู่ในกระเป๋าของเราในไม่ช้า ทหารรับจ้างทุกคนนั้นเดือดพล่านด้วยความตื่นเต้น ความปรารถนาในการต่อสู้พุ่งขึ้นไปในอากาศ พวกเขานั้นพุ่งผ่านประตูที่เปิดทีละคน พร้อมด้วยอาวุธเซียนของพวกเขานำทัพเป็นแนวหน้า เมื่อกวัดแกว่งอาวุธแต่ละครั้งสัตว์อสูรจะตกลงมาที่พื้น แบ่งร่างออกเป็นสองส่วนแล้วก็ทำให้เลือดสาดกระเซ็นไปทุกหนทุกแห่ง โฮก สัตว์อสูรบางตัวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ขณะที่พวกมันก็รู้สึกว่าโลหะเย็นๆของอาวุธเซียนชำแรกเข้าสู่ร่างกายของพวกมัน ในพริบตาเดียวสัตว์อสูรจำนวนมากก็ถูกตัดเป็นชิ้นๆอย่างรวดเร็ว และชายที่ว่องไวอีกสองสามคนก็รีบคว้าหูไว้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะเก็บมันไว้ในเข็มขัดมิติ เร็วเข้าทุกคนบุก เหรียญม่วงกองใหญ่กำลังรอเราอยู่ อย่ามัวเสียเวลาชักช้า รีบเข้า บุก เสียงตะโกนดังขึ้นจากกลุ่มทหารรับจ้าง แต่ละคนเมื่อพวกเขานั้นพุ่งเข้าหาสัตว์อสูรที่ดุร้าย เกือบจะเหมือนกับว่าพวกมันนั้นเป็นเหรียญ เพราะเงินที่จูงใจชายเหล่านี้จึงไม่กลัวตาย ภายใต้พลังของทหารรับจ้างทุกคน สัตว์อสูรทุกตัวนั้นจะถูกฆ่าแล้วก็เก็บอย่างรวดเร็ว เพื่อใช้ในอนาคต ทหารรับจ้างกว่า สองแสน คนบุกออกจากเมืองเวก เพื่อต่อสู้กับสัตว์อสูร ในการต่อสู้ตะลุมบอลอันดุเดือด สัตว์อสูรหรือทหารรับจ้างทุกๆวินาทีก็จะล้มลงกับพื้น แล้วก็ไม่เคยลุกขึ้นมาอีก ตอนที่ สองร้อยสี่สิบสาม บนกำแพงปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรยังคงยิงอะไรก็ตามที่มันอยู่ในระยะ สาม กิโลเมตร ทำให้พื้นดินด้านล่างมีหลุมมากมาย ทหารที่รับผิดชอบในการเติมพลังปืนใหญ่ก็รีบคว้าแกนอสูรระดับสองจากหีบเพื่อบรรจุปืนใหญ่ แม้ว่าเมืองเวกจะเป็นเมืองชั้นสาม แต่มันอยู่ใกล้กับเทือกเขาสัตว์อสูรที่มีแกนอสูรมากมาย ดังนั้นหลังจากการเก็บหอมรอมริบเป็นเวลาหลายปี จำนวนของแกนสัตว์อสูรที่พวกเขาเก็บเอาไว้ ก็มีความสามารถเต็มที่ในการเสริมกำลังปืนใหญ่ สิบกระบอกที่แตกต่างกันได้ นานถึงสองหรือสามวัน เจี้ยนเฉินและทูตทั้งสองยืนบนกำแพงเมือง พร้อมกับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษและหยุนหลี่ ไม่มีคนหนึ่งคนใดวิ่งเข้าร่วม เนื่องจากสัตว์อสูรระดับหนึ่งและสองเหล่านี้ พวกมันจะถูกจัดการโดยทหารรับจ้างด้านล่าง สำหรับตอนนี้พวกเขานั้นกำลังรอสัตว์อสูรระดับสี่ เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้ไม่เปลืองพลังงานของพวกเขากับสัตว์อสูรในระดับที่ต่ำกว่า ถ้าพวกเขาทำแล้ว ใครจะปกป้องทุกคนจากสัตว์อสูรระดับสี่กันเล่า เจียนเฉินนั้นมองดูสัตว์อสูรต่างๆด้วยความโศกเศร้าบนกำแพง มีสัตว์อสูรมากมายมารวมตัวกันที่นี่ คาตาต้าพยักหน้าเห็นด้วย แม้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามาช่วยเมืองเวก ระหว่างคลื่นสัตว์อสูร ข้ายังคงคิดว่ามีจำนวนสัตว์อสูรมากเกินไป ดูด้านหลังมีสัตว์อสูรสองสามร้อยตัวที่ยังไม่ได้เคลื่อนไหว จากการปรากฏตัวของพวกมันข้าเห็นได้ว่าพวกมันนั้นเป็นสัตว์อสูรระดับสี่จากการสำรวจด้านหลังเจียนเฉินได้เห็นสัตว์อสูรหลากหลายชนิดทุกขนาดและรูปร่างที่เฝ้ารออยู่ด้านหลังพวกมันนั้นไม่ได้เคลื่อนไหวที่มาที่เมืองเวกเลยและพวกมันยังคงรักษาระยะห่างเอาไว้เจี้ยนเฉินนั้นไม่แข็งแกร่งเท่ากับคาตาตาดังนั้นเขาจึงไม่สามารถบอกได้ว่าพวกมันแข็งแกร่งแค่ไหนแม้จะมีข้อเท็จจริงที่ว่ามีสัตว์อสูรระดับสี่หลายร้อยตัวซึ่งฟังดูก็ไม่น่าเชื่อเลยเจี้ยนเฉินนั้นรู้ว่าคาตาตาจะไม่โกหกเรื่องนี้สัตว์อสูรระดับสี่เหล่านี้เทียบกับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษในแง่ของความแข็งแกร่งถึงแม้เมืองเวกของพวกเรามีคนสองสามแสนคนจำนวนเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษในหมู่พวกเขาก็จะน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกันมันยังมีไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับเหล่าสัตว์อสูรระดับสี่เหล่านี้ได้ ตอนนี้เราสามารถพึ่งพาปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรเท่านั้นด้วยปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางสี่กระบอกของเมืองเวกเราน่าจะสามารถทำความเสียหายให้กับสัตว์อสูรระดับสี่ได้บ้างพวกมันนั้นอยู่ห่างออกไปประมาณแปดกิโลเมตรซึ่งนั่นก็อยู่ในระยะยิงของปืนใหญ่เหล่านั้นคาตาตาพูดอย่างกังวลก่อนที่จะโบกมือให้หยุนหลี่หยุนหลี่ให้ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางทั้งสี่กระบอกเล็งไปที่ด้านหลังตรงนั้นพวกมันทั้งหมดคือสัตว์อสูรระดับสี่ปืนใหญ่น่าจะเพียงพอที่จะฆ่าพวกมันและความกดดันที่มีต่อพวกเราก็จะลดลงขอรับท่านทูตอาวุโสคำพูดของคาตาตานั้นเป็นเหมือนคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงถึงผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาดังนั้นหยุนหลี่ก็มิอาจไม่เชื่อฟังหยุนหลี่นั้นสั่งการปืนใหญ่ระดับกลางทั้งสี่ทันทีเพื่อเล็งไปที่สัตว์อสูรระดับสี่แล้วก็ยิงตุ้มตุ้มปืนใหญ่นะคะยิงแล้วก็พลังงานภายในดูเหมือนว่าเป็นดวงดาวยิงผ่านอากาศไปยังฝูงสัตว์อสูรสิ่งที่โชคดีก็คือกลุ่มของสัตว์อสูรระดับสี่อยู่ในระยะของการระเบิดและพลังระเบิดพื้นดินตรงกลางกลุ่มส่งสิ่งสกปรกปลิวออกไปทุกทิศทางเนื่องจากพลังงานอันป่าเถื่อนได้ทำลายล้างทุกอย่างดังนั้นทันใดนั้นก็สัตว์อสูรจำนวนมากก็ถูกส่งลอยออกมาจากเขตตกกระทบยี่สิบเมตรพร้อมด้วยชิ้นส่วนของร่างกายเลือดก็ปลิวเหมือนสายฝนที่ตกลงมาส่วนต่างๆของร่างกายตกลงไปในพายุฝุ่นทำให้ทัศนวิสัยนั้นเป็นศูนย์โฮกสัตว์อสูรระดับสี่ทั้งหมดร้องออกมาด้วยความโกรธเคืองและตัวที่บาดเจ็บทั้งหมดก็จ้องเขม็งมาที่เมืองเวกดวงตาของพวกมันเต็มไปด้วยความเกลียดชังในขณะที่พวกมันก็พุ่งชนกำแพงอย่างฉับพลันโดยปราศจากความอดทนเหมือนเมื่อก่อนเล็งไปที่กลุ่มของสัตว์อสูรอีกครั้งด้วยปืนใหญ่ระดับกลางยิงต่อไปหยุนหลี่นั้นก็ร้องออกมาพร้อมกับสีหน้าที่แข็งกระด้าง จากคำพูดของคาตาตาหยุนหลี่นั้นก็ได้เดาว่าสัตว์อสูรจำนวนมากนั้นอยู่ในระดับสี่เมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์อสูรจำนวนมากกับจำนวนของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษในกลุ่มทหารและทหารรับจ้างของเมืองเวกก็ยังห่างไกลจากตัวเลขสามหลักอย่างมากมีเพียงแค่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษไม่กี่สิบคนที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับสี่ได้ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับสัตว์อสูรเหล่านี้ก็คือการใช้ปืนใหญ่เพื่อลดจำนวนของพวกมัน ต้องขอบคุณการเปลี่ยนเป้าหมายของปืนใหญ่สัตว์อสูรระดับสี่ที่ปลอดภัยที่อยู่ด้านหลังได้รับความสูญเสียเป็นอย่างมากปืนใหญ่ระดับกลางทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักในระยะยิงของพวกมันและด้วยการระดมยิงปืนใหญ่ครั้งใหม่ในแต่ละครั้งก็ได้มีการเสียชีวิตมากขึ้นสัตว์อสูรจำนวนมากก็เริ่มล่าถอยในขณะที่ปืนใหญ่นั้นก็เริ่มเน้นการยิงไปที่พวกมันส่วนที่เหลืออีกไม่กี่ตัวนั้นก็เริ่มขู่คำรามอย่างกราดเกรี้ยวขณะที่พวกมันนั้นก็พุ่งชนกำแพงเพราะปืนใหญ่ทำให้พวกมันนั้นสูญเสียความมีเหตุผลทั้งหมดและเพิ่มความกระหายเลือดพวกมันจึงโยนสัตว์อสูรตัวอื่นๆออกไปให้พ้นทางแล้วก็ฆ่าตัวที่อ่อนแอลง สองสาม ตัวในการอาละวาดในขณะนั้นสัตว์อสูรแต่ละตัวก็ได้หลุดพ้นจากการควบคุมอันน่ากลัวของสัตว์อสูรระดับห้าปืนใหญ่ระดับกลางยังคงยิงแล้วก็ทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเสียงดังจากการระเบิดในแต่ละครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าเหล่าฝูงสัตว์อสูรระดับสี่พุ่งเข้าไปในควันที่เหลือก็ทิ้งไว้บนพื้นดินเบื้องล่างสัตว์อสูรระดับสี่นั้นเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อขณะที่ปืนใหญ่ผลึกแกนอสูรระดับกลางระดมยิงปืนรอบที่ห้าพวกมันก็มาถึงระยะห้าร้อยเมตรจากกำแพงแล้วเนื่องจากปืนใหญ่จำนวนของพวกมันนั้นลดลงจากหลายร้อยเหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเช่นกันแม้จะเป็นข่าวดีอย่างไรก็ตามเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษยังคงแสดงสีหน้ากังวลบนใบหน้าของพวกเขาในตอนนั้นก่อนที่หยุนหลี่นั้นจะพูดอะไรเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็พลันกระโดดลงจากกำแพงไปในฝูงสัตว์อสูรมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่สามารถป้องกันสัตว์อสูรระดับสี่ได้และหากสัตว์อสูรเหล่านั้นต้องต่อสู้กับเซียนหรือเซียนระดับสูงก็จะเกิดความเสียหายร้ายแรงต่อฝ่ายมนุษย์ ในพริบตาเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษหลายสิบคนต่างก็มีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่ลึกล้ำในขณะนั้นมีเพียงหยุนหลี่เจียนเฉินและทูตทั้งสองถูกทิ้งไว้บนกำแพงโดยไม่มีเซียนผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆแม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้งเจ็ดคนของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีก็เริ่มต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับสี่โอ้โหจบแล้วค่ะตอนที่สองร้อย สี่สิบสาม นะคะ ตอนเล่าอยู่นี่นะคะ ก็นึกถึงซาฟารีนู่นเลยนะคะ แบบแอฟริกาค่ะ ฝูงสัตว์กำลังวิ่งเต็มไปหมดนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าตอนแต่งนั้นผู้แต่งเขากำลังนึกถึงอะไรอยู่ แล้วก็อยู่ในอารมณ์ไหนนะคะ อยากฆ่าคนหรือเปล่าเอ่ย แล้วก็มาระบายนะคะ กับสัตว์อสูรในนิยายของเขาแทนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่ สองร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ของเทพกระบี่มรณะค่ะ ก็ไม่น่าจะพ้นมือของพระเอกของพวกเรานะคะ เพราะว่าเจี้ยนเฉินไม่เคยทำให้พวกเราหนักใจเลยค่ะเพื่อนๆ เรื่องนี้ฟังไปสบายๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ